Four wheel นะครับอีซูซุ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยนะคะ
Custom อีซูซุ GLX
เดี๋ยวเราจะพามาดูรถบ้านค่ะ ต้องถามซ้อก่อนว่าซ้อขายเท่าไหร่นะคะ
four wheel นะครับ
เปลี่ยนยางใหม่เลย
เปลี่ยนยางใหม่เลยดันล็อก โอ้ เบาะกำมะหยี่อย่างดี เบาะอย่างแพงนะเนี่ย
อันนี้เกียร์ออโต้ป่ะ
เกียร์ออโต้
ภายในกำมะหยี่หมด
อ๋อ
อันนี้เป็นอะไรนี่
เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยมีผ้ากางออกด้านข้างด้วย
เธอ อันนี้จอยังนี่
ฮะ
จอยังนี่
ไอ้นี่น่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์จอดูทีวีนี่แหละสมั
โตชิบ้าไหม
ยก่อน ทีวีสมัยเก่า
โอ้เป็นดีวีดี
ฮะ
เป็นดีวีดี
จอดีวีดี
ที่เปิดเทป ใช่ไหม
กันชนเท่มากเลย
มีรีโมท
รอนะเนี่ยคันเนี้ยไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านใน
เปิดได้ไหมล่ะ
อู้หล่อเลยครับหล่อเลย รถไฟฟ้าด้วย
ขึ้นดูดิ
เนี่ยด้านในเข้าไปดูด้านในได้นะ
ไม่ได้ เป็นกำมะหยี่บอกกำมะหยี่ บอกกำมะหยี่
ดูดิ
ดีค่ะ มีไฟอันนี้ห้องน้ำบ่ มันบ่ ก็ดีแต่เธอ
เฮ้ย
ซื้อไปนอนอยู่นะ
ซื้อไปเที่ยวแล้วขึ้นไปภูทับเบิกไม่ต้องไปเช่าห้องเลย
มันเครื่องเท่าไหร่อ่ะ มันขึ้นได้บ่
โฟวิว เฮ้ย
อุ้ย
โฟวิว
นี่ยางต่ำ ตึงพะนะ ตีนแล้วไหม ยางต่ำเสานะ
ภาพยนตร์ออกเลยสิ
ตึงหรือว่าหัน <laughs> ยอม
ภาพยนตร์เหรอครับ
เปิดดีวีดีดู นี่นะเนี่ยใส่เทป
มันติดอยู่ที่ใจนี่เดี๋ยวตาเบิ่ง
อุ้ยมันสิฟงเด้
ไม่มีคลัตช์ด้วยนะ
เกียร์เอ็น เธอเอาดีๆมันสิทำอีก
เนาะ
เปิดไม่ได้ไม่มีกุญแจ ได้ซื้อของเพื่อนได้ปะเนี่ย
โอ้แบตออนแบตออน
ลองขับดู
แบตออน
ได้ซื้อไปนอนอยู่ใส่คัน
นี่ไงตัวสับโฟ โฟวิว นี่ มีบอจวดไหม <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ให้ถ้าเกิดใครสนใจ ถ้าเกิดเจ๊แกขายก็ มาดูได้
อ๋อขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ผมรอดมาได้ยังไง ข้างในก็
หายใจไม่ออกหรอก
ร้อน
ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำ เปิดบ่ได้
ใครอยู่ข้างในเปิด มีห้องน้ำหรือเปล่ามันน่าจะเป็นห้องน้ำนะ
มีห้องน้ำอยู่นั่นแหละห้องน้ำ
ที่ล้างมือ
มีซิงค์ล้างจานมีตู้กระจก มีแอร์มันบ่เธอแอร์ทั้งหัวบ่น่ะ มันบ่
ไหน
แอร์บ่
ฮีเตอร์ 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 เป็นฮีเตอร์ แต่กว้างนะดูผมยืนเนี่ย เนี่ยที่นอนเจ้าไอ้เจ้าหัวนี่ที่นอน
ฮะ
นี่ที่นอนอยู่ข้างบนหัวนี่
เปิดออกมาบ่
เว้ยมันเป็นที่นอนเลยเห็นไหมมึง
เปิดออกมานอนท่านบนตัว
เอากันไม่ได้หรอกดากต่ำคือกัน
ตั้งแต่ถ้าเข้าไปในหูนี่ก็ยังเข้าไปไม่ได้
ไม่ได้แค่เลย
นอนได้คนเดียวนี่ล่ะ
นี่คนเดียวยังได้สอง สาม สามคน ถ้าจะนอน สี่คนต้องไปโรงแรม
นี่เด้ซี่
ได้หมดเลย
<laughs> ทั้งหลัง
ดูดิ ที่ผมหมดที่ผมว่างก็เลย
รุ่นอะไรนี่ แต่ว่าแม่เพิ่นสตาร์ทแล้ว รถบ้านแท้ค่ะรถบ้านๆเลย เหมือนรถบัสมินิเลย ใส่แม็กสวยเลย
โอ้ ประตูอยู่ด้านข้างนะ ประตูทางเข้าข้างหลังอยู่ด้านข้างนะ อยู่แล้ว ใครสนใจก็ เดี๋ยว ถามก่อนว่าขายเท่าไหร่
รุ่นยังก็จำว่าได้รุ่นยังก็รุ่นยังก็นี่
ฮะ อีซู
S700 ค่ะ คันนี้น่าจะเป็นกึ่งออโต้นะคะ
เครื่องก็โอเค ถ้าไปยิงทรายนี่สวยเลย เราไปทำรถตะลงทรายรถ เครนน่ะ รถกระบะเครน ราคาแค่นี้เอง 12 ล้อหนึ่ง ยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนใช้ไปก่อน ยางพวกนี้ทนจะตาย ตัดระบบ ตรงนี้ออกครับ ถ้าเกิดท่าน ซื้อไปก็ต้องตัดระบบออกนะครับ ค่าตัดระบบประมาณ 8,000 บาท ตัดระบบพวกท่อพักท่ออะไรออกให้หมดนะครับ มันถึงจะไม่มีปัญหาตามข้างทาง เฮ้ย นก นก นกเอี้ยง นกเอี้ยง
ของแถม
นกตาย นกตาย นกตายเลย